นี่ค่ะ ส่วนทางวัด
ของ
หลักเขตของเรานะคะก็จะมีส้มตำอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
โยม รุ่งนภาลัยบุรีรัมย์
นี่
ยิ้มเลย สมาทาราชิ 50 บาทแพงกว่าเพลง
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผู้ถาซิมจากพี่น้องจ้า
เนี่ย
อ้าวน้อยหายหน้าหายตาไปเป็นเดือนเลย
ซื้อ100แถม 2 เพลง
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เนี่ยต้อง
อ๋อ
ทุกวันนี้ต้องมีการ
อยู่ในเมืองมาค่ะ
โปรโมทตัวเอง
เหรอ
ก็จะ
ขึ้นโคบยานีนะเนี่ย
อ่ะนะฮะทางนี้ก็เต้นเหนื่อยนะฮะเห็นไม่เห็นเต้นสักทีนะฮะ
พาเด็กนักเรียน อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม
เต้นนิดๆเต้นอยู่ในใจใช่ไหม
ก็คือวันลอยกระทง
อ๋อเขาเต้นอยู่ในใจ
ก็ผอ.คนใหม่เพิ่งเข้ามาสมาก็ยังไม่รู้จักเลยเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรตอนนี้ผอ.หา
ไม่จ้ะ ว่าแต่ป้าเฮ้ยไม่สนุกจ้ะ
ที่สาขา
มันได้กี่น่ะ
ที่
เน็บเซ็งกี่
ก็ได้เกษียณอายุราชการเลยเอาเด็กนักเรียนก็
อ๋อ นะคะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะไม่มีเลยค่ะ
แต่โคลนโมลปันวัยรุ่นเลย
ให้ช่วยกินค่ะ
ช่วยกินเลยค่ะ
สวยหอม
ให้ช่วยชิมค่ะ
นี่จ้ะ
ให้มากินอย่างเดียวค่ะ
นี่ก็ ทานส่งแล้วก็โรงทานรังสิตข้าวมันไก่
เนี่ยจ้ะ ตรงๆเลยใช่ไหม
แล้วก็โยม พ่อทันใจสร้างชาติน้ำกาแฟแล้วก็โอเลี้ยงแล้วก็
สับมะละกอจ้าสับมะละกอ
น้ำชา